วันนี้จะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวนะคะ สูตรดีและก็ง่ายๆมากเลยนะคะทุกคนซึ่งครีมสูตรนี้ ในตลับเดียวได้ทั้งครีมบำรุงผิวได้ทั้งกันแดดในตลับเดียวเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะหรือใครจะทำเยอะก็สามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ ตัวต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะหรือใครไม่มีก็ใช้เป็น Baby Oil Johnson ได้เลยนะคะในส่วนน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะมีวิตามินอ ีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะจะใช้เป็นครีมกันแดดนะคะใครจะใช้ยี่ห้อไหนได้เลยนะคะในส่วนของครีมกันแดดเนาะตัวนี้จะใช้เป็นของวิชชี่นะคะห้าสิบบวกบวกนะคะเราใช้ค่าของ เอส พี เอฟ สูงก็ยิ่งจะดีนะคะใครจะใช้ยี่ห้อไหนได้เลยนะคะส่วนตัวจะใช้วิชชี่นะคะ อ่าในส่วนของวิชชี่ตัวนี้นะคะจะมีขายที่วัตสันหรือตามร้านขายยานะคะที่บ้านเรานะคะเราจะใช้ครีมกันแดดอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นเราก็มาผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ครีมสูตรนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ ก่อนออกแดดเราใช้ทุกวันนะคะตอนเช้าตื่นเช้ามาเราล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จลงเซรั่มลงอะไรเสร็จเราก็ใช้ครีมตัวนี้เลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องลงครีมกันแดดได้เลยนะคะลงตัวเดียวได้จบในตลับเดียวเลยนะคะทำออกมาแล้วเนื้อครีมเขาจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะขาวสวยแบบนี้เลยนะคะทุกคน บอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ ครีมสูตรนี้เก็บในตู้เย็นได้เลยนะคะ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์หรือตู้เย็นใครที่เย็นจัดก็อาจจะยืดอายุได้นานกว่านั้นนะคะให้เราสังเกตดูว่าเขาเสียไหมนะคะถ้าเขาไม่เสียเราก็ยืดอายุได้ต่อเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ เนื้อครีมจะสวยมากๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน ทาเลยนะคะ ใครจะทาทั้งตอนเย็นก็ได้เลยนะคะไม่เป็นไรนะคะทุกคน บางคนจะขี้เกียจทาครีมหลายๆตัวนะคะ เราทำแบบนี้ใช้ในตลับเดียวแบบนี้จบเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทาแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ออกข้างนอกได้เลยนะคะ ใครอยากจะทาแป้งทับก็ทาทับไปได้เลยนะคะ จะสบายมากๆเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องทาแป้งหลายๆ ทาครีมหลายๆตัวทับลงไปบางคนก็จะไม่ชอบความความเหนียวความหนืดความหนักนะคะ เราใช้แบบนี้เราจะสบายมากๆเลยนะคะ จะทำให้ผิวของเราเนี่ยอิ่มน้ำมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ